น้าเบียร์88สวัสดีครับผมวันนี้จัดชุดตกช่อนชะโด พยายามบอกเสมอว่าให้ลูกค้าเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งอย่าไปเลือกเอาแบบทั้งสองอย่าง อย่าไปละโมบโลภมากว่าจะตกทั้งช่อนหรือตกทั้งชะโดอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนเนาะนะครับโปรดเข้าใจนะทีเนี้ยมันก็จะไปยากกับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เข้าใจนิดนึงอ่ะจัดชุดโอนก่อนนะครับ ถ้าไม่โอนไม่จัดนะโอเคนะอ่ะทำไมถึงบอกว่าต้องให้เลือกเพราะว่าอะไรรู้ไหมตกชะโดอ่ะใช้ประมาณสัก PE 3 PE 4 ตกปลาช่อน PE 1 PE 2นะครับมันต้องแยกกันเนาะแต่ถ้าเอาถามว่าเอา PE 3 PE 4 ไปตีปลาช่อนเนี่ยมันก็ตีได้ครับแต่มันทำระยะไม่ดีมันตีกบยางพวกนี้มันทำระยะไม่ค่อย work หรอกนะอันนี้บอกไว้ก่อนแล้วแต่ลูกค้าจะไม่ฟังก็แล้วแต่นะครับก็ตามนั้นเราก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับชุดนี้เป็นชุดตกได้ทั้งช่อนทั้งชะโดนะครับคันจะเป็น weight 87 นะครับ 86 นี่นะ 87 86 นะครับ2ท่อนต่อกลางเนาะรอกก็เป็น Bison Extreme นะครับซึ่งงานเขาก็เล่นได้หมดแหละช่อนชะโดเล่นได้นะครับแต่แนะนำนะถ้าอยากให้ตีไกลขึ้นนะแนะนำให้เปลี่ยนสายเป็นเส้นเล็กๆลงนะครับสายหน้าก็โหลดเล็งลกเล็กเล็กๆนิดหนึ่งสัก 20-25 ปอนด์พอแล้วอันนี้มันเป็น40แล้วก็สาย PE มันเป็นเท่าไหร่เนี่ย30 ปอนด์นะครับ PE 2.5 30 ปอนด์ก็เน้นปลาเน้นเป็นชะโดเป็นหลักแล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าลูกค้าบอกมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอางานใหญ่คุมไว้ก่อนนะครับเข้าใจด้วยนะฮะก็ถึงต้องให้เป็นชุดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับตีพวกปลาชะโดไว้ก่อนนะครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับปลาช่อนเล่นได้แต่ระยะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ความสวยก็จะประมาณนี้นะใส่หนอบแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะรอกมีคลิกเสียงปลาลาด นี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับเซตนี้ราคาเท่าไหร่มาดูกันรอก Bison Extreme นี่ราคาอยู่ที่
1390
1,390 คันรุ่นนี้ราคาอยู่ที่500
490 ค่าส่ง 100
อ๋อ 490 บาทนะครับคันตัวนี้นะครับตกได้เนาะราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็สาย PE 60 บาทสายหน้า35 บาท กบยางโซนิก60 บาทกบยางซอย8 99 บาทกระดี่ไก่ชน35 บาทแล้วก็กิฟ ตัวนี้30 บาทนะครับเบอร์1มันจะเล็กไปหน่อยไหมเนี่ยของตกชะโดเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้
เปลี่ยนเป็นเบอร์3มา30 บาทเท่ากันนะกิฟเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเบอร์3ให้นะครับนะแล้วก็หมูสไลด์65 บาทนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ลูกค้าเห็นเนี่ยมีค่าจัดส่งอีก100 บาทเนาะนะครับ ลูกค้าจ่ายมาแค่ 2,300 บาทเนาะลูกค้าจ่ายมาแค่
2,300
2,300 บาทนะครับก็เล่นปลาได้แล้ว
ชุดนี้คันหมดแล้วนะ
นะครับอ๋อคันหมดแล้วนะก็ได้เป็นคันอื่นแทนก็คันก็มี
ใช่ คือ ตอนนี้ถ้าจะจัดต้อง2,500แล้วอะ
นะครับก็เป็นคันรุ่นอื่นแทนนะครับก็ในงบประมาณนี้นะครับจัดให้ได้เนาะนะครับเริ่มต้นที่ 2,000 บาทก็จัดให้ได้แล้วครับผมขอบคุณที่อุดหนุนครับขอให้มีความสุขกับการตกปลาครับผม